ตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ ผมลองพยายามดู แม่ผมบอกให้ผมตั้งใจ จนสุดท้าย3 เดือนผมฝึกได้ครับ ตอนนั้นผมฝึกได้ใหม่ๆผมก็เหลิง มันขับเร็วครับ แล้วผมไม่สนใจใครครับแม่ผมบอกให้ผมปั่นช้าๆผมก็ไม่สนครับ ตอนนั้นเข้าโค้ง มันเป็นเนินนะครับ เนินแบบ เป็นเนินโค้งเป็นเนินดินครับผมเข้าโค้งไปแล้วมันหลุดออกครับ กระเด็นเข้าตรงคันนาที่เขาไม่ได้เพาะปลูกครับเป็นคันนาแห้งครับ หัวทิ่ม แขนถลอกปอกเปิกหมดเลยครับ ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ตระหนักแล้วก็ไม่กล้าทำแบบนั้นไม่กล้าปั่นเลยแล้วครับ ชีวิตมันตายกันได้ง่ายๆนะครับ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายครับ